สวัสดีครับ พบกับ KAKAsoccer รีวิวในวันนี้นะครับ รองเท้าที่อยู่ตรงหน้าของเพื่อนๆตรงนี้คือรองเท้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในประเภทรองเท้าสายคลาสสิกของ Adidas นะครับ นั่นก็คือตัว Copa Mundial วันนี้ผมนำตัว Limited ที่เป็นตัวสีขาวมารีวิวให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็ขอบอกเลยครับว่าตัวนี้ใช้หนังจิงโจ้ในการผลิตนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกของรองเท้าสายคลาสสิกนะครับ Copa Mundial คู่นี้คงหนีไม่พ้นเรื่องความทนทานนะครับ แล้วก็คุณภาพหนังที่ใช้วัสดุจากหนังจิงโจ้นะครับ ก็จะได้ความนุ่มมากๆนะครับ เราไปดูกันว่าตัว Mirror ตัวนี้นะครับ หนังเป็นแบบไหน นี่นะครับ คุณภาพหนังในตัวนี้ที่มีการผลิตออกมานะครับ นั่นก็คือใช้หนังจิงโจ้ในการผลิตครึ่งหน้านะครับ ก็คือไปถึงส่วนบริเวณตรงลายสามแถบตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังจิงโจ้แท้นะครับ แล้วก็ให้ความนุ่มละเอียดมาก ดูจากลายหนังบริเวณนี้นะครับ จะเห็นเป็นย่นๆแบบนี้เลยนะครับโดยทั่วไปหนังตรงนี้นะครับ ก็จะมีความหนาเท่ากับตัวของแท้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ให้สัมผัสที่นุ่มละมุนนะครับ แต่ว่าอาจจะมีเกรดต่ำกว่าหนังจิงโจ้ในของแท้บ้างนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งรองเท้าคู่นี้เป็นตัว Limited สีขาว Adidas ออกมาเมื่อช่วงประมาณกลางปีที่แล้ว แต่ว่าผลิตมาไม่กี่คู่เท่านั้นเอง แล้วก็ของแท้นั้นหาซื้อได้ยากมากนะครับ วันนี้ก็มีงานตัว Mirror ออกมาแล้ว แล้วก็งานคุณภาพค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับ ลักษณะการที่เป็นจุดสังเกตเฉพาะตัวของตัว Copa Mundial ที่หลายๆคนติดใจกันนั่นก็คือบริเวณลิ้นรองเท้าที่จะนะฮะจะมีการสไตล์การพับลิ้นแบบนี้เรื่องการปกป้องเท้าของผู้เล่นนั้น Copa Mundial ถือเป็นรุ่นหนึ่งที่ทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ดูจากบริเวณที่มีการเย็บหนังขึ้นไปเป็นเกราะป้องกันบริเวณนี้ไปถึงส้นเท้านะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ทำให้ Copa Mundial นั้นเป็นรองเท้าที่มีความทนทานมากนะครับ แล้วก็ปกป้องเท้าผู้เล่นได้เป็นอย่างดี ส่วนเรื่องน้ำหนักนั้นนะครับ เนื่องจากเป็นวัสดุหนังแท้ทั้งคู่นะครับ ก็จะให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ230 กรัมต่อข้างในเบอร์ 41 นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูชุดพื้นของ Copa Mundial ตัวนี้กันนะครับ นี่นะครับหงายพื้นออกมาก็จะเห็นเป็นพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็Adidas และโลโก้ แบบเก่ายังใช้โลโก้ตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ชุดพื้นจะเป็นชุดพื้นแบบหล่อขึ้นมา แล้วก็จะมีปุ่มยางสีดำนะครับ ที่ใช้วัสดุ TPU ในการผลิตนะครับ ตัวปุ่ม จะเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นมากกว่าตัวพื้นนะครับ ทนสภาพสนามบ้านเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ปุ่มพวกนี้นะครับเมื่อมีอาการหักไป เราสามารถให้ร้านรองเท้านะครับ ซ่อมปุ่มมาได้ นั่นก็คือสามารถใส่ปุ่มเป็นปุ่มพลาสติกแบบขันเข้าไปได้ด้วยนะครับ หลายร้านสามารถทำได้ทำให้รองเท้าคู่นี้นี่ คุ้มค่ามากๆในการจับจองไว้เป็นเจ้าของนะครับ สำหรับใครที่ต้องการรองเท้าสายคลาสสิกสักคู่หนึ่งไว้เป็นเจ้าของ แล้วก็เป็นรองเท้าตัว limited ที่หายากมากๆในตอนนี้นะครับ Copa Mundial ตัว Tom Miller สีขาวตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ของคุณได้เป็นอย่างดี นะครับ ด้วยวัสดุคุณภาพที่เรียกว่าใช้หนังจิงโจ้คุณภาพสูงในการผลิตนะครับ ก็ ใส่เตะได้อีกนาน วันนี้ KAKAsoccer ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ วันหน้าจะมีรองเท้าคู่ไหนมาให้ดูกันอีก อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ